โอบเอวส่อแววเป็นตัวจริงกัน ตอบชัดไบร์ทพูดแบบนี้ หลังเบลล่าให้สัมภาษณ์ มีแอฟเป็นไอดอลเรื่องแฟนเด็ก ช่วงนี้กระแสคู่จิ้นของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์กับนางเอกสาวเบลล่าราณีมาแรงมาก จากผลงานภาพยนตร์ในระบบสตรีมมิ่งเรื่อง Congrats My Ex ที่แสดงร่วมกัน แถมก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องทำให้แฟนๆได้ฟินกันเข้าไปอีก เมื่อมีคลิปของไบร์ทโอบเอวเบลล่าถูกแชร์ในโลกโซเชียล จนแฟนๆฟินกันหนักมาก ล่าสุดหนุ่มไบร์ทได้เผยถึงโมเมนต์นี้ว่ายังไม่รู้ตัวว่าทำอะไร แต่ปกติแล้วจะให้เกียรติไม่ได้จับตัวผู้หญิง จริงๆวันนั้นเป็นเพียงแค่การประคอง แต่ก็ยินดีที่ได้แจกโมเมนต์ให้กับแฟนๆได้จิ้นกัน